สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีว่าหูดำครับ
ตื่นแล้วก็ย้ายมาอีกบ่อหนึ่งเด้อค่ะมื้อนี้น่ะย้ายมาอีกบ่อหนึ่งแล้วเสริมก็เลยตื่นขึ้นมากับมาคั่วปลาเนาะค่ะกับแม่ย่าคั่วซอยกันพร้อมพี่น้องกับแม่ย่าคั่วซอยกันกับสีนี่ล่ะค่ะกสิเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้เนาะซุ้มเพิ่นตายหั่นนะค่ะอันนี้จะไปแกงดอกค่ะเนี่ยอันนี้ไปแกง
แมน
ปลาแดดเดียวเฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะเริ่มจากมีน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า ใส่เกลือลงไปค่ะ อย่าเพิ่งใส่หลายก็ได้มันสิเค็ม
นี่
ชูรสหน่อยนึงเด้อค่ะ คนให้มันแตกเนาะค่ะพี่น้อง
อืม อืม
เฮ็ดแบบนี้มันสิเนื้อปลาจะสวยแล้วกับพี่น้องก็จะรู้รสชาติเด้อค่ะสีมน้ำตัวนี้เบิ่งเด้อค่ะแจะเบิ่งเนาะ นี่ล่ะเลี้ยวเลยเด้อเนี่ยค่ะบ่ได้ใส่หยังบ่ต้องใส่หยังเด้อพี่น้อง
น้ำใสๆครับ
แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะมีสูตรของเจ้าของก็เฮ็ดรสเด้อค่ะแต่ว่าสูตรนี้มันจะอันอิหยังก็ล่ะ มันสิดีเนาะค่ะอันนี้จะเสริมสิมักไว้กินเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะ มักไว้กิน เป็นพวกเนื้อปลาเนี่ย ปลาที่ใส่ปิ้งเลยนะค่ะเวลาแห้งนะ มันสิบ่ค้ำบ่แดง
นี่
อืม เอา นี่เขาจะสาวจังสิ อืมอืมเบิ่งดูเนี่ยพี่น้อง
น่ะ
ปลากระล่างจากสองสามน้ำพอดีล่ะเสริมล่างสองน้ำก็ได้เฮ็ดดีๆแต่แรกแล้วก็ไม่ได้ล่างโดนหรอกค่ะจกพุงจกใส่ออก อืม อ่าสิพอดีเลยล่ะปลามันสิงามเนาะเธอเนาะ
แม่นนะ
ไปไปเนี่ยค่ะไปตากพี่น้องบ่ต้องมักก็ได้เนี่ยค่ะเอาไว้ซะนี่เลย มาค่ะแล้วเราก็มาตากแล้วค่ะ นี่พี่น้องสาวขึ้นมาพร้อมน้ำเลยเด้อค่ะ อันนี้ปลาคอ ปลาคอพี่น้องก็ขอเขามาหลายมันเห็นบ่มี <laughs> มีแต่โตสดค่ะโตสดเพิ่นก็ขายไปเนาะ เวลาเฮ็ดเป็นแบบแห้งสิเขาก็บ่รู้ว่าจะขายราคาใด เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอึดแล้วก็แพงแน่มันปลาคอนี่ล่ะ ขออนุญาตเด้อไปเนี่ยค่ะเอานี้ออกกัน
อืม
นี่ปลาเนื้ออีกแบบหนึ่งค่ะ อืดอืดอืด นี่ก็เฮ็ดเองแล้วค่ะ ทำเองกินเองเนาะ แต่ว่าส่วนปลาขาวเขาก็เฮ็ดขายอยู่กับส่วนหลายเนี่ยซึมสูบน้องสิบ่ค่อยได้เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวหรอกแล้วค่ะอันบ่อันนอกจากว่าน้องใดมันเสียนี่หยังก็ล่ะปลาขาวหลายเนาะเธอเนาะ น้องนี่มันบ่หลาย เนี่ยค่ะงามงามมาเบิ่งด้วยพี่น้องคุณนะต้องเนื้อปลาก่อน
ขาวจุนพูนดีครับ
ขาวจนปูนเลยแหละ จะสวย หลายๆท่านเนาะค่ะเพิ่นก็สิ เราเสริมบ่ได้กลับบ้านนะค่ะพี่น้องหลายสองสามมื้อมานี่ก็บ่ได้กลับบ้าน ชาร์จบอกชาร์จแบตยังกับชาร์จอยู่บ้านแม่ยาค่ะ ที่จริงอะอันนี้เขาจะไปตากไว้ถึงสูงๆเด้อค่ะ โอ้เนื้อปลาน่ะงามอีหลีเด้ พี่น้องมาเบิ่งเนื้อปลาเสริมพี่น้องงามงาม
นี่ปลาคอครับ
คอแล้วก็ปลานี่ปลาคอ โอ้ นี่ปลาโลดเนาะ แยกโซนให้เพิ่น น้องนี่ซื้อไหมค่ะยังบ่ทันได้นั่นดอก เอาแม่ปลาโลดนี่ตากวะเนี่ย นึกว่ามันเสียไป ถ้าเราไปอ้อมเขากะเอาไป ไว้ก็ต้องตาก อ้อมแบบแห่งนี้เพราะว่าเถอะ
อ้อมมันไป
ตากแล้วไปอ้อม
อ้อมเป็นต้มโค้งนี่บ่
เออ เออหลายตัวนี่ยึดตัวนี้ อืม มาพี่น้องมากินปิ้งปลาน้ำกันค่ะ
อืมสายบัวเขาก็ดีดี
สายบัวสแกงปลาอยู่ อยาก ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเด้อค่ะตื่นขึ้นมากะมาคั่วปลาซุมมันอันนอกก่อน ยังไม่ได้ตายเขาก็คั่วไว้โลดมันนอก อืม สูบน้องนี่แล้วก็สิพักก่อนเพราะว่ามันยังบ่มีหนองเด้อค่ะ หน้าเราก็มักเนาะในหูดำเสริมก็มักไปน้ำกันนะก็เลยเข้ากันได้ก็ ซื้อไปหมด น้องนั่นกะขายหมดทุกนี่เพิ่นหลักค่อยจะลูกกำไรเอาได้น่ะเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ขายหมดก่อน พี่น้องเพิ่นก็มาอุดหนุนดีอยู่ดอกค่ะ อ่าซุ้มนี่ปลาขาวน้อยพุ่นน่ะค่ะ อ่ายังเหลืออีกตัวนึงอยู่ตัวน่ะ โอ้แดดดีนี่เนาะ ขนาดมือจังเห็นปะหามองวางกัน
มันแค่นี้แต่หิวกิน
เออ มือจังจังมา
นี่แหละตากแต่ละมื้อเป็นแบบนี้แหละตากปลา
ไอ้ของดำตากแต่ละมือเฮงบางมือได้ปลาเจ็ดแปดโลเนาะ
แม่น
ถ้าเราตากสดๆต้องสิไข่เยอะเนี่ยมัน
ตากง่าย
มันตากไง อันตากแดดที่สอง ตากแดดที่สองอ่ะมันสิยากแน่
ตะแกรงเขาก็ล้างอย่างดีครับ
แกงก็ล้างสะอาดอย่างดีแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ล้างแซบล้างอย่างเนาะเอาก็ซื้อสกอตไบรท์มาทามาล้าง ถ้าล้างตะแกรงสีปลาสีแห้งดีแล้วก็อีกอย่างเนื้อปลาที่สวยนะคะ อืมเบิ่งดูดิพี่น้องขนาดปลาโลก็กว่าหนึ่ง อันเฉพาะปลาขาวนี่ บางมือได้ปลาแบบสิบกว่าโลอ่ะพี่น้องคิดเอา ความอดทนของนายหูดำเนาะ ถ้าเสริมเฮ็ดจะไม่ได้เฮ็ดจุดนี้ได้ มีแต่แม่ แม่ก็เป็นผู้มักผู้เฮ็ดแล้วก็นายหูดำเป็นผู้ตากเนาะค่ะ ตากก่อนเด้อค่ะ
ไปครับพี่น้องเอาไปตาก
สวยบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ไป
<laughs>
พูดแล้วมองตาเขา
เรียนเล่นไปย้าย
อึบแดดเบิดมือ อืม นั่นแหละ
น้อยแดดมากพี่เฮงสินั่นเนาะ
แม่นครับ
ไปจับปลาไปขายก็มาเนี่ยพี่น้องแม่ย่าจะไปลอกขายโอ้แม่ย่าจะไปลอกขายแม่ย่าจะไปส่งปลาให้ค่ะ เอาสองโลก่อนเนาะ
จ้า
อืม อืม เป็นไงให้เราก็
เอาตัวเยอะคนนึง
เบิ่ง
อย่าง
เฮ้ยออก
นี่
ของฟันไม่มีรางวัลนะ
มีจะหาหกเนาะ อ่ะเอาตันก่อนนั่นแหละแม่ <laughs> เท่าไหร่ละ
สองโลพอดีลูก
เอาซื้อไม่เพิ่นน้ำนึง
สองโลขีดหนึ่ง
เตรียมมันตัวเดียวเตรียมมันตัวนั่น
เอาซื้อไปรถ
เออ
โ
ซื้อหลายแล้วเนี่ย
เตรียมรถ
ตเติมไงนะ
อืมเอา
เตรียมรถเตรียมรถเพื่อนเขามีน้ำใจเออ
ตาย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 เติมเติม
แล้ววันนี้เอาให้ยายออวันนี้
เอาบอกเพิ่นรถแล้วนี่
จ้าโอเคค่ะ
หลานให้เตรียมให้ว่าที่
อืม
เออเอาปลาตายแล้วได้ยังไงแล้วบอกเอาตัวน้อยใส่ตัวลูกเออนั่นแหละ
นี่
นี่ตัวหนึ่ง ใช่
เกือบตำกันวันนี้
เดี๋ยวแม่ก็เปลื้อนไปเลย
กิโลเลยดิเอาสามตัวโลหนึ่ง
สามตัวโลเลย
อืม อ่าแม่ลองสั่งดูนี่
โอเคค่ะโลพอดี
โลก็ดีเด้อ
จ้าโลสอง
ไม่ได้กินโลสอง
แม่ไปส่งครับ
เดี๋ยวแม่ไปส่งเอง
ขายไปสองโลนะค่ะอันนี้ร้อยสาวนั่นสามร้อยนะจ้า
จ้า
ตั้งไว้
เป็นห้าสิบ
สามร้อยท้วน
อันนี้ร้อยซาว
อันนั้นร้อยสาวจ้า
โอเคค่ะ เป็นสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยซาว
อ่า
จ้า
ไอ้ใช่
ขายป่าค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวฝ่ายแม่ได้
ป่าบอนั่นเด้อค่ะแต่ว่าป่าบอนี่ยังไม่ได้เก็บ
ว่าจะเฮ้ย
นี่ล่ะแล้วเขากระเจ้าป่าตัวนี้เพราะมันมันเป็นอะไรจะแบบบุกบุก นี่ใส่จังสินะ มันจะมารวมกันไปให้เพิ่นเลยเด้ เนาะบ่ใหญ่หลายเด้อล่ะนี่
เพื่อนเขาหาไอ้เขียวนะ
อืมโอเค
หาไอ้เขียว
สร้างมันกันพี่น้องเท่าไหร่
โอ้ยเป็นมาอยู่ดิ มันสิหลงสาดิ ได้ตัวใหญ่ซ้ำนี่ไปประมาณห้าตัวเด้อค่ะก็เอาแบ่งเมื่อไปกินน้ำเพราะว่ามันขายแบบ ไอ้ที่จริงน่ะขายง่ายอยู่ดอกมันเป็นเลาะโอ้ย ต้องสั่งดอกเธอเอา อืมเอา
โอ้
โลแปดโลเก้า
โอ้โห
จ้าตัวเดียว
เดี๋ยวอีกโลนึงโลแปดสิบนะ
แม่บอกพี่ขายน้องขายน้องก็ขาย
โลแปดสิบอีกหนึ่งกิโล
พี่พี่ขายไหม
โอ้ยลงหันมาแล้ว เอา
แม่ค้าปล่อยปลาตัวนี้
เป็นแม่ค้านี่เนาะยากแค่ว่าเป็นแม่ค้านี่นะ แม่ค้าป่า
เดี๋ยวตัวนึงยุ่มมองมีด
อืมต้องใส่น้ำด้วยกันน้ำอยู่ไกลอยู่ดอก
เงินเดือนเนี่ยนะ โลโลโล
อ่ะ เอาถุงมาเถอะ
ลูกค้าสั่งโลนึงครับ
อ่าเนี่ยโอเค
อืม
เนี่ยเป็นเจ
โอ้ย อืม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  จับอยู่ในสายยังไงกว่าได้เลยพี่น้อง อยู่ในสายยังไงกว่ากะละมังนี่ หาบะโลละบัดนี้ พอดีก็เอาตื้มอีกตัวหนึ่ง อืม อืม อ้าม
เออ
ตัวสายออกมากัน
ไปตายแล้ว
หัวอีก ซึมซาน้ำนั่นจะเหลืออยู่นี่
หัว เหลืออยู่ เหลือแล้วเข้าไปตาก
อืมมันจะขับแต่นี้แต่ว่าตายสดๆเลยที่พี่น้อง อืม เอา เดี๋ยวค่อยไปล็อกค่ะ อืม ตัวนี้
ตายกับขั้วไปเลยเหรอ
ตายกับกูว่าไปน้ำ ก็เหมือนละ ใส่ไงอยู่ในนี่เหมือนละไปเถอะ
เบิดแล้ว
พัดหมดเลยดิน้อง เหลือเจ้าไว้ครับกันเอา อืม เออถ้าว่าก็ลื่นอ๋อมาใส่ยังสิลื่นมูอยู่ดิ
เรียนอยู่
เอาออกซะเนาะ
เราว่าแซ่ไปพุ่นน่ะ
เอาไว้ใส่คาบอันร้อยนึง อืม เนี่ย ลื่นมูอยู่ มาเอามาใส่อีหลี
เหลือว่าเหลือสองโลตัวนี้
เนอะ
เหลือสองโลป่ะ
ประมาณสามสี่โลอยู่ อืม นิดนึง ก็สิว่าอังกันหลาย
อืม
เดี๋ยวฟาดตัวนี้
ว่า
หืม
มาสองโลอ่ะมัน
หมดละเอา อุ้ย
เกิดไป ผมไม่ตายมันหาเขาตุ้มไม่บอกก็ได้
อันนี้ก็แม่
อืมก็ได้ก็ได้ไปเลย
ฮะ
บ่หาเอาปลามันก็ได้
นี่อย่างก็
นี่
ขายปลาไปน้ำพี่น้องขายปลาแล้วก็ไม่ให้ปลาแดดเดียวนี่แหละเสร็จแล้วก็นั่งขัว ขัวปลา อืม เป็นแม่ค้าเนาะเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วบอกบันเนี่ยเหรอ
บุกใจครับ
โอ้
<laughs> มักเนี่ยครับ
โอ้ยลงไปตัดหางเพิ่น นี่ก็เลย ปลาตายจริงๆกะมันกับปลานอกเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
ปลานอก นอกก็ไม่เห็นหลอดไหมครับ
ปลานอก เพราะว่ามันต้องเฮ็ดเนื้อสดๆแขนอุ่นตุ้นดีแค่นี้เนี่ยพี่น้อง เห็นเด้อค่ะเอากลับมาเพลงสิล่ะพี่น้อง เฮ้ยเอากระมังสีเหลืองไม่ให้พี่ เพกันพี่น้อง ป่ากำลังเพงามเนาะสำนี่เนาะ
กำลังนี่แหละงามถ้ามาแบบปากควันเนาะ
ถ้ามาแบบป่าก่อนนะพอดีเพเลยท่านได้โตรุ่นนี้หมดนะ น้อยหลายกับกระแสบแต่ว่ามัน เพบ่ไหว เนี่ยปลาไส้เนี่ย ผู้ใดซื้อไปเนี่ยโอ้ สุดๆเลยล่ะ หมายถึงว่าปลาสดนะค่ะแต่ว่าเสริมบ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้อง มันนั่นส่วนหลายมันก็หลายอยู่ห่าแต่ว่าเขาขายสดเอา ขายแห้งมันก็ราคาแพงอยู่แต่ว่าก็ถามว่ามีคนซื้อบ่ก็มีคนซื้อนั่นแหละแต่ว่าเขาอั่นบ่ได้เฮ็ดค่ะ มันก็ต้องหลายเวียกเนาะบ่มีคนขัวบ่มีคนหยังอีก เขาเสริมก็เฮ็ดไว้ถ้าเฉพาะจังซี่ อืม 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 จุดขัวป่าเลยนะ เด็กค่ะงามงามได้พี่น้อง
อืม
อ่ะเราก็จะมาล้างสิเด้อค่ะ ล้างเขากระโจกใส่ออกเด้อเนี่ย น้ำลืบลูกแต่เห็นปะ อืมเห็นปะขาวจั๊ว
ขาเปียง
พี่น้องมึงดู ขาวจั๊ว ปลาเนื้อสดๆอีกปะเนี่ย แล้วก็ปลาหนองมึงนึงเนี่ยโอ้ยผู้ใดได้กินเนี่ยสุดยอดติดใจเลยแหละ มันเป็นปลาที่แบบอหย่างก็ สะอาดแล้วก็แซ่บอะหอม
อ้วนดีเนาะ
อ้วนพร้อม ปลาเบิ่งง่ายๆเลยปลาตัวใสๆปิ้งๆตุ้ยๆแซ่บรวด
นี่
จังสี่ล่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ตายไปน้ำเขาก็เฮ็ดไปน้ำค่ะสิเมิดล่ะน้องนั่นน่ะ นั่นล่ะ แล้วก็ไปตากแล้วค่ะพนักงานบ้างพี่น้อง ปลาเขาก็เฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะค่ะ แล้วเสริมก็อยากอ่านให้พี่น้องชมเนาะค่ะว่าเสริมอยู่ใส่ยังมื้อเช้าตื่นแต่เช้าขึ้นมานั่นล่ะค่ะก็มาแยกปลาพอเมื่อคืนนี้แล้วก็คัดปลาพวกปลาน้อยปลากระแยงปลาขาวเนาะค่ะขายหมดแล้วพี่น้องได้อันละห้าสิบร้อยนึงไปเนาะค่ะนั่นล่ะก็เติมกันไปค่ะพี่น้องนี่ล่ะก็เก็บเงินไว้แล้วก็รวมถึงอันเอาไปส่งกะเนี่ยค่ะ
ตื้มกัน
รวมถึงเอาไปส่งเดี๋ยวพอมาขายหมดแล้วเนาะหน้าเอามารวมกันแล้วสิสรุปผลน้องเหมาสองพันห้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะตัวนี้ก็สองพันห้าแล้วค่ะลองเบิ่งว่า ก็ค่อนข้างที่จะซื้อในราคาที่แบบสูงอยู่เนาะค่ะปกติแต่ว่าเขาก็เฮ็ดด้วยใจแล้วก็มากนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะแล้วค่อยไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ
โดยสวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ